เราไม่เจอนกเขานะคะ คู่หนึ่งนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งเข้าบ้านนู้นไปแล้วนะคะ ก็เหลือตัวเดียวเนาะนี่สวยงามมากค่ะ เขาอาศัยอยู่แถวนี้นะคะ ตอนนี้ออกหากิน อีกตัวหนึ่งไม่อยู่นะคะ อีกตัวหนึ่งเข้าบ้านนู้นค่ะ อันนี้อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ก็ไม่ได้หากินด้วยกันเนาะนี่ลายคอเขียวขาวสวยงาม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะคะ ตัวนู้นน่าจะเป็นตัวผู้เนาะ สวยมากค่ะตัวนี้ เขาก็อาศัยอยู่แถวนี้นะคะ ลายคอสีขาวปนเขียวนิดๆวันนี้เขาไม่บินหนีเราเนาะดีมากเลย วันนี้ยอมให้เราถ่ายดีๆสวยงามมากมาแล้วอีกตัวหนึ่งบินมาแล้วค่ะนี่ค่ะ อีกตัวบินไปโน่นแล้วค่ะไปหากันแล้วไปหากันแล้วนู่นนู่นไปแล้ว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 
พอแล้วครับ
ไปแล้ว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 โน่นอีกตัวหนึ่งไปโน่นแล้วอีกตัวบินอีกตัวบินไปไหนแล้วไม่รู้นู่นอีกตัวบินอยู่นู่นนั่นนั่นนั่นนู่นเห็นไหมน่ะสองตัวนี่บินมาหากันแล้วนี่ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียค่ะ น่ารักมากเราก็ไม่เข้าใกล้เนาะถ้าเข้าใกล้ก็จะบินหนีเรา ก็เลยซูมมาใกล้ๆนิดนึงสวยงามมากค่ะ ตัวเมียสวยมากอ้วนท้วนก็จะอาศัยอยู่ต้นไม้ใหญ่ตรงข้างหน้านู้นเดี๋ยวพรุ่งวันหลังค่อยเอาอาหารมาเนาะติดตัวมา มาโปรยให้เขา เราก็จะได้ภาพเขาสวยๆเนาะอาทิตย์หน้า เขาก็เริ่มมาใกล้เรานิดนึง ระยะห่าง 50 เมตรค่ะ มาอีกตัวนึงแล้วมี 3 ตัวตอนนี้ ตอนนี้มี 3 ตัวนะคะ อีกนั่นลงมาหากันแล้ว 3 ตัวแล้วค่ะ ตอนนี้เราไล่ภาพ 3 ตัวค่ะโอ้ยสุดยอดมาก เราก็คิดว่ามี 2 ตัวเนาะมี 3 ตัวค่ะ มีรถมาเขาก็ยังไม่หนี โอ้ยบินไปแล้ว บินไปแล้วนี่รถมาเขาก็เลยบินหนีเรา นี่ อยู่นี่ อีก 2 ตัวอยู่ไหน 2 ตัวไม่เห็นแล้วโอ้อยู่นี่อยู่นี่ นี่ 2 ตัวอยู่นี่อีกตัวบินอยู่นี่ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ ให้ชมนกเขานะคะมี 3 ตัวสวยๆงามๆบินหนีหมดแล้วค่ะโอ้ยขอบคุณขอบคุณมากค่ะบินหนีหมดแล้ว บินหนีหมดแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะนี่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 